กาบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมื่อสุขสุขคนเดอ้อยินดีตอนหักกับสูซองเตาลำาพงเดอ้อมันน,นี้พอนะเดินทางมาพี่และน้องม่พ,พี่นอ้องวันนี้กลมาเย่มยามทางบ้านของนองแพลเห็นว่าเป็นกำลังสั่งห้องน้ำก็เลยมาย่มยามทางนอพก่นเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้กเดินทางมาหอดแล้วเนาะอ่าทางสาวลำพอนกับสิเข้าหาทางน้องเพลลวกะอ่าเขาไปหาทางส้าง่นน้าเนาะจังไดกับฝากติดตามหักชมและตามฟังมันกนเดอ้อตอนนี้กับมาหอดจอดถึงเงินของน้องเพลแล้วเ,วเนาะทางสาวลำพอนกับสิเข้าหาเพิ่นผูลุมกับเพิ่นก่อนเนะาะไอ้สาวน้อยสบายดี สบายดีน้องแพลวโอ้ยตรงขอ,อาาเอภัพเด้พอพ,พอแม,ม่พี่น้องพะว่าน้องเป็นบุคอยเป็นบดได้ยินเนาะตรงใส่มือสัมผัสเด้อเป็นจังด้วย,วยสบายดีเดอ้อป้ามนนี่คืองามแท้น้องแพลวนี่กินข่าวแล้วบ่กินแล้วโดยกินแล้วเนาะเออเมื่อนี้เห็นยังเนยตื่น,นอนมานี่เห็นยังเนยได้ไปหาเห็ดอยู่บ่มื่อี้ฮะได้ไปหาเห็ดอยู่บอ ไปไปหาเออหาอยู่ป่าได้หลายบ่ได้หลายบ,<ม>บ่นี่สิเฮ็ดเอามาให้เบิง่งเนี้มีบ่เออโอ้ยในกระขูเออโอ้เฮ็ดละงูเฮ็ดละงูเลืองเนาะอัหยิบขึ้นมาอีกละอันนี้เอินเฮ็ดยังนี่น่าจะเป็นเฮ็ดเฮ็ดดินบเน่เฮ็ดยังโดยเออเฮ็ดละงูขาวก็มีโอ้ได้หลายอย่างเฮงเนาะหาเองไปกับไพ ไปกับใครไปคนเดียวหรือสองคนไปสองคนไปหาอยู่ป่านะโอ้ไปไปไปคนเดียวไปสองคนโอ้สองคนกับใครกับน้องหรือกับเมยกับน้องโมเมนกับเมยอ๋อไปหาสองคนกับเมย์เห็นบ่อ๋อ,อไปกับพอ่อ โอ้ดยโดยโยดยพีย่หายเห็ดกระพอสองคนเนาะอืมคนก็ได้ลายนี่เห็ดคนก็ได้เห็ดกำลังออกพอนีพี่น้องเอ้ส่วนนี้โดยเอาเอ้กะสิไปเบิงทางสร้างก่อนเด้อเอ้สิไปเบิงทางสร้างก่อนเด้อเดี๋ยวสิกลับมาหาน้องใหม่อีกเด้อโดยเดยีดย๋ยวสาวลำพนกะสิไปหาทางสร้างคนก่อนเนานะ ตอนนี้สรางเพ็นกะกำลังเห็ดหงนามกทางครอบครัวของน้องแพวเนาะเอากระสิเขาไปหาเพิ่นใกล้ๆก่อนสบายดีสบายดีน้องพามีเด้อโดยมากก็ใคเมืาเนี่ยมา,ามาคนเดียวมาคนเดียวท้งเจ้าด้วยค่ะเออมากับร้านสาวสองคนจ้วันบ่ได้มานำบ่ โอซาำนวน่นไปทางอื่นโดยเผนไปเยี่ยมยามทางอื่นโดยก็เลยเดินทางมากับหลานสาวโดยป้าไว้แห้งได้นี่สร้างบนเห็ดได้จักมือแล้วนี่ซามมืออู้ชืวาไว้ร้ายน้อง่นแกเล่งให้อลีพุทภูมิยังก็เรียบร้อยแล้วมันบอ โอเป็นหมาตรฐานอีกบอสังคือได้ยินว่ามาตรฐานเมื่อกี้นี่เป็นหมาตรฐานอีกเนาะโดยหับประกันให้อีกปีนึงป่าหับประกันหนึ่งปีคุณได้คพี่น้องเอเอินใส่คุนได้เด้อสัางนี้เอินใส่คุนได้เด้อหับประกันให้อีกหนึ่งปีเนาะโดยนี่หล่โดยหับประกันแบบไร หาประกันแบบใดเนาะกาเนาะทาวาชางนี้เห็ดไปมันบุรีเอ้ยลังคาไปบ่มีนัไปบ่เขามาชงพี่โอ้ต้องนัที่นี่ช่ว่้ยตัวนี้ต้องเบึงไพธรรมศาสตร์อีกคือหนึ่งเนาะสางเนาะอือเาอยู่ัับ่ายไชวมบ โอ้ดยถ้ามันเต็มหัวเขาครับกันได้คันคันมันเต็มก็ต้องได้โทรหารถเนาะรถดูปีหนึ่งซำห้างคนกลพี่น้องเยแมนแมนเมนนไกลสีมุ่งหลังเลยที่นี่ บานโคมนั่นั่งมเนตาเลาะไรบานโคกงอยหอยี่คู่ยังข้าเฮือนโอ้แมนบ่บันโค้งไงได้บันโคใงไงได้ไปบ่อไปลงหลังโอ้ยุไส่ะเล่นเขามะท่องเินเข่โอ้โดยบ้าคือว่าสร้างเพิ่นกมีซีมือร้ายนอแล้วก็ไปอันหลายหลายหมู่บ้านอีกเมนบ่ออือโดย จังได้ก็เห็ดให้มันคักคากได้สั้างโดยเป็นห่วงมันบุคคบในใจฉันโดยได้ับ่วยเหเิ่้นโดยได้รัยอโดยยิบให้เต็มที่กมั่นใจเยเนาะโดยอ้ออันสร้างขอเบึ่งอ้อมได้บบโดยโดยขออนุญาตเด้อ โดยอยากเบิงทั้งด้านหนาแล้วก็ด้านหลังโดยยังให้พ่อแม่พี่น้องคนได้เบิงอ่าบอนที่ตั้งบอนที่ตั้งนี่ก็อยู่เอ่อสีวานได้ขอบเขตขัางทงหน้าเนาะขัางทงหน้าโดยใกล้ๆกอกน้าใกล้เกอกน้าตัวนี้เลยใกล้กอกน้าตัวนี้เลยเนาะใกล้กอกน้าเลยกัเห็ดเพื่อความสะดวกสบายเนาะสังเนาะมันกใกล้เฮ็ดทางหนาเกอกน้าเลย เพื่อว่าอันตักน่ำตักในมันกะบ,บกไก่แหงปันใดอันนี้ก็เป็นทางด้านข้างด้านข้างกับด้านหลังเนาะด้านหลังอันนี้ก็คือทางด้านหลังสร้างเพื่นกาเห็ดไก่จะเสร็จไก่จะสําเร็จแล้วเนาะเมื่อนี้กะจะอ่าเอาขานขึ้นเนาะเอาคานขืนแล้วกะมุ่งหลังคาเลยเฮากะรุนรุนกันต่อไปเนาะว่าเพื่นสี อาเ็ดให้เล่ว์ำได้ดฮะนะ,ะนคือว่าบอนตั้งนี่กะมอจอเน้ังเนาะแต่กะโดยคือแบบว่าอันนี้คือทอทอ,อยังนี่ซังอันนี้คือเป็นทอระบายโอ้่ะอันนี้คือทอระบายเนาะทอระบายแลวกะโดยโอ้อันนี้คือทอระบายน้ำอยู่ในห้องน้ำเนาะ กับเปออกพี่โดยเปลงออกพี่เลยเนาะฟังเนาะโอ้โดยเนยจะได้กัาเพื่นวางแผนนี่เป็นขนาดเนาะเลยวางแผนดีแล้วก็ตั้งจะอีกโอ้เทกันเปื่อนไปอีกเนาะเกี่ยวมาบเ่เกี่ยวกับหอบเบิรโอ้โดยคุณดินหอยู่คนะคุณโดยคุณดินอยู่อันบอนนั่นอีกเป็นบอลคุณแล้วก็แม่แล้วรอบคุณแล้วนะโอ้โดยเกี่ยวมาบเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวอบโอ้โดย โอเคเนาะพราแม่พี่น้องเนาะวันนี้กะมาเห็นทางสั่งเพื่อนเห็ดไก่จะสําเร็จแล้วกะอ่าคกรู้สึกดีมกดีใจเนาะินใจก็ยิดนดีทางน้องสาวเพื่อนนี่แหละน้องสาวแพลวแล้วก็ครอบครัวของน้องสาวเนาะที่แบบอ่ามีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออันนี้กะต้องขอขอมุกขอบใจมาทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะสี่แบบเมตตาครอบครัวของน้องแพลวหลายหเด้อ สำหรับทางด้านหน้านี่เพื่อนกาเห็ดอ่าอยู่แจ้ <Okay. S 1> ขอบทงหน้าเลยเนาะติดกับทงหน้าเลยแต่ว่าสร้างเพื่อนกายังสิเทพื้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะก็เลยว่าต้องเอาดินลงอยู่บนป่าเขาเนาะแต่ละเทมาอีกอา่าข้าเจ้าเอวยนว่านเทตีนอ้อมอ้อมให้มันแบบสะอาดสะอ่างเื่าสร้างเพื่อนกาเห็ดให้สวยงามไรสวยงามไรอ่าทางเอือยายเพื่อนสบายดีเด้อ ดยสบายดีพากันเห็ดยังน้อหนิขุดดินขุดดินออกให้งานแต่เศร้าบอ่โดยเออเอ้ยต้องได้ขุดอยู่ลุมพูดมันบ่โดยเออขุดอย um ู่ลุมก็ขึ้นรอยู่พี่โอ้ไกลตึดได้ยี่น้องเอ้เนาะไอเป็นคนโหนบ่โดยสวยกันเด้อครอบครัวขยันสวยกันเเจ้้้าาาากก็่่ไดอหหมมมวใถย เป็นกะคนดินสวยสร้างเนาะเฮ้ยคุณนะลูกลเสาละเพิ่นกะลินนำเปเศเ้าอะไรใกลกเติบเลี้ยเนาะนอ,อบอนที่เจ้าอันจกเอาดินหนะถ่นะขึ้นมา,อาพอดีเห็ดเป็นไห,หนาเลยบอน,นี่เนะเป็นไห,หนาคือการบอนตัวนี้กะ ครึ่นึงใหนาะครึ่งนึงคะโอ้โอ oh. ้ oh. ครง่งนึงมันต่ม,ม,มนนกกลงอด้วยพู้วคนตรักแล้วมันเจงออ oh, คนตงทำก็เลยแจมอีกยกับพูดเป็นให้หน้าให้มันเพียงกันเลยสันมันเลย เอาเป็นยังเลยนะโอ้ยทำมือตัวเองแหลนะนาะเย็บแบบนี้เลยระวังเดินระวังระวังเดช่างคนนี่ก็เห็ดอันเลีวไว้นะเอ,เอ,เอ้อเนาะอ่ามือที่เท่ายแล้วเพิ่นเห็ดนี่มือที่ทลายเลี่ยวเห็ดได้เห็ดได้จักมือแล้วสามมือนี่บ่โอ้สี่มือนี่โอ้สี่มือนี่โอ้ถือว่าไว้ได้อนี่ ว่ายๆเนาะสร้างเพิ do, <S <S yeah. do, ่นกรเลิงมือเฮ็ดให้เอื่อยว่ายอลีดีใจบ่ะวันนี้ดีใจโดยดีใจแล้วเฮาก็ดีใจน้ำเอื่อยน้ำเลายลโดยที่ผู้ใหญ่เพิ่นยืนมือเขามากสวยเรือน้ำเอื่อยเนาะโดยชือห้งน้ำโอ้โดยโดยเอื่อยกัสะดวกสบายขึ้นทางน้องเพลผืนน้ำิ่นกัสะดวกสบายขึ้นโดย พว่ายังเมนหละเมนเมนพว่ายังเมื่มมอก,ก่อนกะเป็นห่วงทง<อ>งั้งครอบครัวเอื่อยแล้วกะทั้งน้องแพลวเนาะเป็นกะเริ่มใหญ่เป็นสาวแล้วหะนะสีเขาปป่าไปป่าไปยังคือเก่าผัดหนากลําบากจ้ะนกเอื่อยเนาะอืมเป็นห่วงเป็นใหญ่เป็นสาวแล้วเมนเมนเมนเอ้ยเพิเ่นได้ใส่ระเบ้อสันในนี่ใส่ระเบ้อใส่แลี้ยวเนบะเออใส่แลี้วเนาะ เพราะว่าเขากะเห็นเมื่อก่อนหันยังไม่ทันได้ใส่เลยว่าสิทามว่าเพิ่นมีระโบนะเพิ่นเพิ่นใส่ระโบนะโอ้ใส่แล้วเนาะเออเนาะโดยโดยบริตัวมาหัตัวมาหัโดยโดยโดยเอาเด้อเออเด้อเฮาสิกันขอกลับก่อนเด้อสิขอกลับเลยเด้อโดยโดยอยู่ดีมีแห้งเส้นเดียวกันเออเด้อสูสูเด้อเด้อโดยกลับก่อนเด้ออายเด้อโดยโดยขอบอกขอบใจป้าน้องแม่ย่า มานีก็มากับร้านสาวไปยางก่อนลูกโอเคตัวนี้ก็มาหาทางลงหลักก่อนเนาะละสร้างบนมาเห็ดของน้ำห้นี่ิได้หของน้ำใหม่เลยดีใจบอกดีใจว่ดีใจว่ดีใจเห็ดไปได้ดีใจเห็ดไปได้ดีใจเออ ดีใจเนาะดีใจเนาะเพิ่นมาเห็นห้องน้าใหม่นี่เนาะโดยเอ้ยเจ้ากับซีดีห้องน้าใส่แล้วเด้อวันนี้เด้อโดยเจ้ากับซได้ไปป่าคือเก่าบั่นี้เด้อโดยโบไปแล้วอันนั้นนะโบไปแล้วอืมแต่ซได้เขาห้องน้าอยู่นี่เนาะโดยซได้เขาห้องน้าอยู่นี่เอ้ยโดยโดยโดยดีใจแลยเพิ่นมาซได้ห้องน้าใหม่เนาะเป็ไงพี่น้อง มื่อนี้ทางเดินลำโพนจับสิกับก่อนเดิน้องหงานเด้อสิกับบ้านก่อนเด้อโดยขอบแก่้องหงานหลายๆเด้อโดยเอ้อเอาเงินให้เจ้าไว้ซื้อกินขนมเด้อโดยกับป้าก่อนเด้อน้องหงานเด้อสบายดีสบายดีสบายดีโดยสบายดีเด้อโดยโอเคน้องพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลำโพงกับสิขอจบคลิปเพียงสำนาเด้อฝาก่อมเม่พี่น้องติดตามหับซล้วกับหับฟังเด้อทางสาวลำโพงกับจะมาถ่ายให้เบิงเรื่อยๆ,ๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วขอบใจสาบายดี